ไปหาทำไมจะเอาสตังค์มา นับให้ นับสตังค์ทอนเนี่ย
บุกครัวแม่ยายครับ แกงปลาร้าหน่อไม้ มีอะไรมั่งนะแม่ ไม่รู้
มีอะไรกระชายตะไคร้กระเทียมพริกไทยผิวมะกรูด
ในเนี้ย เนื้อปลาทู
เนื้อปลาทูแล้วก็ปลาร้านิดหน่อย
ปลาร้านิดหน่อย
แม่ครัวไม่บอกเลย
กะทิลงไปครับ ข้นยังนะเครื่อง
สูตรคุณยาย
แม่ครัวหลัก แม่ครัวหลักบ้านงานไง
อือฮึ
เอาก็คุยไปก่อนนะ ต้องเหมือนน้ำมันหอยอีกอะ ซีอิ๊วขาว
แต่อร่อยมากนะ
ถ้าไปกดต้องหัวตาล หมูสามชั้น
หลานชอบใส่เยอะๆหน่อย
เขี่ยหน่อไม้หลบเอาจำหาแล้วหมู เติมมา
เป็นกะทิขนมไปอีก
กะทิขนม
ไปเลย
หมดอร่อยเลยคนนั้นนะ ใส่ยังเลยซื้อมาก็ไม่ได้ดู
นี่ทีเด็ดน้ำล้างครกครับ
ซื้อมาก็ไม่ดู เสียดายไม่มีคนกินจริงนะ
หน่อไม้ครับไผ่สีสุก หน่อไม้หวาน มาจากไร่
ไล่เราเองดิ
เราไหม โจ๊ะเลย
เอาอีกหน่อยไหมหน่อไม้
เอา
นี่ครับตัวชูโรง น้ำตาลทราย ใส่เข้าไป
ครึ่งโล
3 ช้อนแล้วเดี๋ยวชิมก่อน เพราะกะทิมันก็หวาน
ดูแม่ครัวเหงื่อจะเป็นลมปะเนี่ย
เดี๋ยวเก็บมาชิมนะลูก
เป็นยังไง ชิมแล้วก็นิ่งไปครับ
อะไรวะ ของโปรดเราเทนนะ
เพิ่มน้ำตาลหน่อย
นี่เข้ากล้องเลย นี่ครับ
นี่
5 ช้อน
หวานเจี๊ยบ
นี่ครับคนชอบของโปรด
อร่อยไหมยายทำอร่อยปะ
ไม่เหมือนกันทุกครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งเดียว
อร่อยแต่ไม่เหมือนกันสักครั้ง
น้ำตาลรอบที่สาม
ใส่จะครึ่งโลอ่ะ ครึ่งโลจริงอ่ะ
นี่พอดีทีเนี้ย
ดูท่า
อย่างเงี้ย
เป็นไง เป็นไง
ดี
เอาเค็มอีกหน่อยไหม
เค็มอีกหน่อยจะใส่น้ำตาลอะไรนะเค็มอีกหน่อยแก
เค็มอีกหน่อยจะใส่น้ำตาลนะ
เอ้า
เค็มอีกหน่อยจะใส่น้ำตาล
คู่กัน
แล้วลูกเขยไม่มีคอนเทนต์ไง
แล้วเมื่อไหร่มันจะเค็ม
บอกไม่ใส่น้ำตาล
คือมันอ่อนน่ะ แล้วเอาแซ่บอ่ะ เห็นไหมล่ะ ถ้าเราซื้อเขามันจะนิ่มมันจะกินนวลๆของเราจะแซ่บ
เราเข้มข้น
อร่อยนะ
กินกับข้าว
มาแล้ว ทำงานบวชอย่างนี้เลย
ชิมรอบที่ห้า
เพิ่มความหอมด้วย ใบมะกรูด เสร็จจบแล้วอย่างนี้สวย
ไป
อร่อย
ตักข้าว
โจ๊ะ
ลาบ
เฮ้ย
ดีนะไม่หาซื้อข้าวเหนียวมา
ไม่ติดหน่อไม้เลยตักกันดูดิ ร้อนไม่ร้อนไม่รู้อย่างนี้ครับ
อย่าเพิ่ง
ปลาร้าหน่อไม้ สูตรแม่ยาย หมูสามชั้น
จะเอาสตังค์มา นับให้ นับสตังค์ทอนเนี่ย
โจ๊ะ แล้วครับ หน่อไม้ไหม
ขนาดนี้ไม่ได้นับ
ร้อน หน่อไม้ไผ่สีสุก กรอบ นะ เขินเขิน นุ่มไหม โจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะเด็ก